การประชุมสมัชชาแห่งสหประชาชาติครั้งที่ 75 จะจัดขึ้นในวันที่ 15 กันยายนนี้ ผลกระทบจากโควิด-19 ปีนี้จึงจัดประชุมแบบออนไลน์ หัวข้อหลักในการอภิปรายเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโรคระบาด ภายใต้สโลแกน อนาคตที่เราคาดหวัง สหประชาชาติที่เราต้องการ เน้นย้ำการยึดมั่น แนวคิดพหุภาคี
Kindly remain seated while voting is conducted, please.
แก้ปัญหาไวรัสโควิด -19 ด้านไต้หวันเองขอให้ประเทศพันธมิตรช่วยยื่นหนังสือสนับสนุนไต้หวันเหมือนดังปีที่ผ่านมา
Please. It's part of the agreement. Please.
ในปีนี้ไต้หวันมีข้อเรียกร้อง 3 ประการ ซึ่งรวมถึงสหประชาชาติควรดำเนินการแก้ปัญหาการกีดกันชาวไต้หวัน 23 ล้านคนอย่างไร้เหตุผล องค์การสหประชาชาติไม่ควรลิดรอนสิทธิของประชาชนและสื่อมวลชนไต้หวันในการเยี่ยมชมหรือร่วมกิจกรรมต่างๆ และองค์การสหประชาชาติควรรับประกันสิทธิของไต้หวันในการเข้าร่วมประชุมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
的国际参与受到越来越多国家的肯定、认同，和国际社会的支持了解。所以我相信，美日这边我们也是一样。
สำหรับการใช้ชื่อในการเข้าร่วมจะใช้ชื่อสาธารณรัฐจีนอย่างเป็นทางการและใช้ชื่อไต้หวันร่วมกัน กระทรวงการต่างประเทศชี้ว่า ครั้งนี้เราจะแบ่งปันความสำเร็จในการป้องกันการแพร่ระบาด เมื่อเร็วๆนี้หูเจาเชียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ส่งบทความไปยังหลายสื่อ โดยใช้หัวข้อไต้หวันช่วยได้ หวังว่าจะได้รับความสนใจและแรงสนับสนุนจากประชาคมโลกมากขึ้น ในอดีตเพื่อป้องกันการแต่งงานปลอมที่อาจนำไปสู่การค้ามนุษย์ กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ใช้ระบบการสัมภาษณ์คู่สมรส โดยเน้นประเทศในแถบอาเซียนและเอเชียตะวันตกรวม 21 ประเทศ คู่สมรสต่างชาติต้องจดทะเบียนในประเทศของตนก่อน จากนั้นจึงยื่นเรื่องขอสัมภาษณ์ไปทางสำนักงานตัวแทนไต้หวันในต่างประเทศ ขั้นตอนที่ซับซ้อนทำให้คู่สมรสบางคู่ต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรือเป็นปี ถึงจะได้รับวีซ่าเข้าไต้หวัน เมื่อคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศจึงได้ดำเนินโครงการการสัมภาษณ์คู่สมรสต่างชาติรูปแบบใหม่ โดยทดลองใช้ 1 ปี กรณีที่เกิดความสงสัยต่อการสมรส ทางการจะออกวีซ่า 90 วันให้ก่อน จากนั้นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะทำหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้ง ปัจจุบันได้ทดลองใช้งานเป็นเวลา 1 ปี กลุ่มองค์กรคู่สมรสต่างชาติเรียกร้องให้ขยายวิธีการดังกล่าวออกไปอีก ยกตัวอย่างเช่นคุณหวังและภรรยาสัญชาติเวียดนามได้เข้าพิธีแต่งงานที่เวียดนามเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ เดิมทีนัดสัมภาษณ์ในเดือนเมษายน แต่การระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้ต้องเลื่อนออกไป ปัจจุบันภรรยาได้ให้กำเนิดบุตรและตรวจ DNA พิสูจน์ความเป็นพ่อลูก แต่คุณหวังยังคงไม่ได้วีซ่าของเวียดนาม ส่วนลูกและภรรยายังคงอยู่เวียดนามไม่สามารถเข้าไต้หวันได้
小孩子都生了2个月了，然后都不能过去，这样就只能这样啊，也很无助啊，不知道要怎么办呢。
他可以排面谈，这个没有问题，是可以排面。但问题说我们的人现在去不了。
กรมการกงสุลชี้ว่าจะทดลองใช้การสัมภาษณ์คู่สมรสต่างชาติรูปแบบใหม่ต่อไป สส.เสนอว่าช่วงป้องกันการแพร่ระบาดคู่สมรสต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศสามารถใช้วิธีสัมภาษณ์ออนไลน์ ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกระทรวงต่างประเทศจะร่วมกันร่างระเบียบและวิธีการที่เกี่ยวข้องต่อไป พิธีเปิด Taipei Music Center ถูกจัดขึ้นเมื่อวานนี้ โดยมีประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน นายกรัฐมนตรีซูเจินชาง และผู้ว่าการกรุงไทเปเคอร์เวินเจ๋อร่วมกล่าวเปิดงาน Taipei Music Center เป็นศูนย์ดนตรีที่จัดแสดงเพลงป๊อปแห่งแรกของไต้หวัน โดยใช้เวลากว่า 17 ปีนับตั้งแต่การเลือกสถานที่จนถึงพิธีเปิด เป็นหนึ่งในแผนของโครงการเมกะโปรเจกต์ อยู่ในความดูแลของกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับงบจากส่วนกลาง 96% และส่งมอบให้เทศบาลกรุงไทเปเป็นผู้บริหาร ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้เป็นแบบอย่างของการใช้งบจากส่วนกลาง ท้องถิ่นเป็นผู้บริหาร ศูนย์ดนตรีไทเปมีชื่อเรียกอยู่2ชื่อ ชื่อแรกคือชื่อจากกระทรวงวัฒนธรรมเรียกว่าศูนย์ดนตรีประจำภาคเหนือ ทั้งศูนย์ชี้ว่าชื่อนี้เป็นชื่อเรียกเดิมจากโครงการ ซึ่งด้านเทศบาลกรุงไทเปได้ตั้งชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าไทเป Music Center นอกจากจะมีการจัดงานแสดงต่างๆแล้ว ในอนาคตจะกลายเป็นศูนย์บ่มเพาะบุคลากรอีกด้วย ความกดอากาศต่ำโซนร้อนในทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง กรมอุตุคาดการณ์ว่า 2 วันนี้มีโอกาสก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นมัสยา ไต้ฝุ่นลูกที่ 9 ของปีนี้ แม้จะไม่พัดเข้าไต้หวันโดยตรง แต่เป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงระดับปานกลาง อิทธิพลจากวงแหวนรอบนอกจะส่งผลให้เกิดฝนตกในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรมอุตุไต้หวันแถลงพยากรณ์อากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ชี้ว่าฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ไต้ฝุ่นที่ก่อตัวขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกจะมากกว่าค่าเฉลี่ย แต่โอกาสที่จะพัดเข้าไต้หวันจะเท่ากับค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคม จะเกิดพายุไต้ฝุ่น 1-2 ลูกพัดเข้าไต้หวัน